ก้อนปทุมวันเนี่ยเกิดมาได้ยังไงขึ้นมาได้ยังไงนะครับวันนี้ก็คงจะต้องพูดคุยกันตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่า
และทักษะเชิงฟุตบอลก้าวสู่เส้นทางของทีมชาติไทยต่อไปในอนาคต
โอเคนี่ ร้ายเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุย
ผู้ปกครองก็คือโค้ชคนหนึ่งที่อยู่ที่บ้าน ที่จะคอยดูแล นักฟุตบอลจิ๋วๆของเรา นะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เรียกว่าโครงการสร้างอาชีพ สร้างรายได้สร้างอนาคต คือเด็กที่ผ่านการฝึกเนี่ย ให้ทำงานและมีเงินแล้วก็เรียนต่อ
นะครับเป็นประธานยุทธศาสตร์นะครับคำว่ายุทธศาสตร์ก็คือการวางแนวทางเพื่อพัฒนาสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี นั่นเอง กรมพระเก้าที่ให้ความกรุณาให้เราไปซ้อมได้ผู้ว่าให้การสนับสนุนนายกอบจของเมืองกาญให้การสนับสนุนนายกเปียกนายกเทศมนตรีให้การสนับสนุนนะครับทุกภาคส่วนให้การสนับสนุนก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีรวมทั้งเรายังได้มีมปทุมวันให้การสนับสนุนนะต่อไปถ้าได้ความกรุณาให้เราใช้พื้นที่ในการมาเชียร์ทีมพวกเราต่อไปในอนาคตด้วยครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานยุทธศาสตร์นะครับ
เป็นคน คนหนึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบมีความใฝ่ฝันว่าเออ อยากเห็นฟุตบอลไทยไปบอลโลกแต่ก็ไม่ได้คิดไกลนะครับแล้วก็รวมกลุ่มกับเพื่อนนะครับเพื่อนที่ โรงเรียนวิสุทธ์นะครับตอนที่เราสมัยอยู่มัธยมแล้วก็มีความสุขกับการเล่นฟุตบอลนะครับเราก็ชอบนะครับนั่นก็เป็นสิ่งเดียวที่ที่ผมมีความใฝ่ฝันแล้วผมทำไม่ได้
ผู้สนับสนุนของเราฮะ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ โอ้โห ค่าของมาคัสแรชฟอร์ดด้วยนะครับ ณัฐกรสร้อยทองกองหลังหมายเลข เข้มเข้ม ยาวเหยียดแม่สีหน้าสีตาเรามั่นใจแล้วถัดไปครับหมาย บอกเลยคนขึ้นคนต่อไปตายแล้ว แม่ ตอนแรกขึ้นไปหล่อออกแนวอาโนเนะซะแล้วนะฮะอาบุรีนะครับขอบคุณนะฮะ แน่นอนหากระเพื่อมฮะหาไม่บรรยะบรรยังหา